สวัสดีครับผมชาวสุขเกษตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ทีมงานสุขเกษตรนะครับโดรน เพื่อการเกษตรนะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรครับผมได้เฮ็ดงานสะดวกสบายคือเก่านะครับ อ้าวมื้อนี้เดี๋ยวทางทีมงานจะมาเบิงนะครับพามาเบิงวิธี ฉีดมื้อนี้ครับเฮาฉีดฆ่าหญ้าครับ หน้า40กว่าไร่นะครับ มื้อนี้เฮามาทำการฉีด เอาจะเบิ่งวิธีผสมยาของหมอยาเพิ่นเด้อครับ มื้อนี้ถือว่าใส่ยาเข้มข้นนะฮะ ครับ ยาตัวแรกนะครับเฮาใส่ผสมยา2ตัวเด้อพี่น้อง ตัวแรกเฮาใส่ 2,4-D ครับ ตัวนี้ กำจัด วัชพืชประเภท ยาต้นกลมยาเครือผักบุ้งนะครับพวกต้นกกไส้ต่างๆนานาครับพวกโน่ครับ พวกนี้ครับไข่เขียดนะครับผักแว่นหน้าแว่นยังกะ ใบกลมนะครับใบกว้าง ตัวนี้จะทำงานได้ดีนะครับ ผสมกับอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่คือยาแรงยาแรง ครับผม
ประมาณบ่ได้
ฟีโนฟาฟอฟพีเอเทน ตัวนี้เฮา ขาใบแคบครับเป็นยาที่เข้มข้นนะครับ ขวด500 มิลลิลิตรนี่ทางทีมงานเฮาใส่อยู่ประมาณฉีด บ่ต่ำกว่า5 ถึง 6 ไร่นะครับถ้าต่ำกว่านี้เดี๋ยวจะมี อาการใกล้เคียงนะครับเอฟเฟกต์ต่อต้นเขาคือ อาจจะได้ทุ่งหน้าท้องนะครับ จากทุ่งหน้าเขียวๆอาจจะได้ทุ่งหน้าท้องชาวนาเพิ่นจะตกใจนะครับ ยาตัวนี้ค่อนข้างสิแรงนะครับ แต่ที่ไปฉีดมาก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ มือน้ำหมอยาเฮาก็บ่ธรรมดานะครับพี่น้องรอขนาด โสดได้ไหมพี่น้อง
โสดสนิท
โสดครับ ออกจากบ้านนี่โสดรวดผู้นี้
ถ้าว่า
เอาแซวกันเล่นพี่น้องอาเทียเมียเพิ่นด่าผม
โอ้ย เนี่ยปล่อย โอเคเลย
ผัวปล่อยบ่ ครับเอาพี่น้องเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับมื้อนี้เราจะมาฉีด น้ำนะครับ เราจะใส่น้ำในการฉีดพ่น5 ลิตรต่อไร่พี่น้อง5 ลิตรต่อไร่นะครับผม เอาไปผสมน้ำ2ถังนะครับใส่น้ำ
ยาฉีดยาด้วยนะ
ครับผมฉีดยาพ่อ เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ใส่ครับผมเจ้าโดรน2ตัวครับทีมงาน ก็แยกออกมา2ตัวพี่น้องมาบินซอยกันให้มัน แล้วงานเร็วๆครับทันใจกับการใส่บริการนะครับ บ่อยากให้ผิดหวังคือเก่าพี่น้องทีมงานสุขเกษตร เกษตรกรใส่ใจเราใส่เต็มครับคอนเซปต์เขาครับ ดูแลทุกแปลงหน้าเสมือนเป็นหน้าของเจ้าของพี่น้องเลย ครับ นี่ครับ ทุ่งนา โอ้หน้าเพิ่นทงใหญ่แห้งพี่น้อง
ไปเบิ่งแล้วก็สิใส่ยาหน่อยลง ใส่ยาหน่อยลงเพราะว่าบ่ได้ยาแห้งคือ
เขาก็งามครับ หญ้าก็พ่อกันพี่น้องหญ้าก็งามครับ นี่คือ ปัญหาสำคัญของเกษตรกรพี่น้อง คือวัชพืชรบกวนนะครับพืชประธาน เฮ็ดให้ในการเจริญเติบโตของต้นข้าวเรามีปัญหานะครับ อาจจะไปส่งผลให้ข้าวนี่มีการลั่งในการเจริญเติบโตนะครับ ส่งผลต่อการออกหมากออกฮวงครับ ลด จำนวนผลผลิตที่จะได้นะครับ เอาเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งวิธีการทำงานอีกเทื่อนึงนะครับ